I ask, I ask, um, I ask Mama. I ask, yes, I ask Mama. Yes, moi, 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 moi. I,
เบาๆเบาๆ
I, I yes, why, why? Yes, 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 I know, I know, I know. Yes, yes, I know. Yes, and, and you, and you, finish? You, we. Okay. Tomorrow? Yeah. No, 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 no. Tomorrow, yes, but uh, I come back and uh, together. Okay, boy.
มาแล้ว อยู่นี่นะอยู่เนี่ย
ร้าน
สี่สิบห้าคันใช่นี่เย็นแล้วลมขึ้นลมมันแรง
นี่มันเย็นแล้วด้วย
ถ่ายคลิปไว้จับเรือไว้เลย เดี๋ยวโอ้พูดง่ายเนาะ
เบาไหนจับสี่คน
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
บอกขึ้นบอกขึ้นเบาๆหน่อย ตอนนี้ขึ้นแรงกว่า
ขวางเขาปะเนี่ย
แล้วเขามืออาชีพนะพวกเนี้ยเขามืออาชีพอยู่แล้ว ตาย
ขึ้นมาอย่างปลอดภัยค่ะ
ขอบคุณมากครับ